ดีแม่ครัวกำลังทำอะไรกิน
ผัดคะน้าหมู
คะน้าหมู นี่เห็นบ่ ถ้าซิมเบิ่งเด้อนี่
มาชิมดิ
อ่ะมาดูขั้นตอนการผัดคะน้าหมูครับ นานๆทำกินครับผม นี่ ตั้งไฟให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับ ร้อนก่อน ค่อยเอาพริกกระเทียมลงไป
เดือดยัง
เอาพริกกระเทียมลงไปเลย
หอมแล้วก็ใส่หมู
ให้มันหอมก่อนค่อยใส่หมู พอหอมแล้วนะครับ เหลืองแล้วก็เอาหมูใส่ลงไป ผัดให้เข้ากัน
พอไหมนี่
เอาใส่อีก เอาน้ำตาลมาใส่ด้วย จากนั้นก็ใส่น้ำตาล คะน้าหมู หมูชิ้น
น้ำมันมองใส่ไป
เอาขั้นมันแล้วน้ำมัน แล้วต่อไปก็จะใส่ซอสหอย ซอสหอยลงไปเลยนะครับ ใส่เยอะ อร่อยมาก <laughs> พอ ภูเขาทองลงไป
ล้างนิดหน่อย
เหยาะน้ำปลาก่อน คนก่อน เริ่มแล้ว เริ่มหอมแล้วครับ เริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้วครับ จากนั้นก็จะใส่รสดี ปรุงรสก่อนนะครับ ปรุงรสก่อน
มันเป็นก้อนเลย
ปรุงรส รสดี
ไป
น้ำไม่ต้องเติมยากนะครับ มันมีน้ำในตัวแล้วนะครับ น้ำในผักด้วย สูรสลงไป เอา ใส่แนวนัวลงไป อันนี้บ่แม่นเซฟกระทะห้างนะพี่น้อง ตัวนี้เซฟกระทะเก่า เอา ผักลงไป ผักคะน้าครับ คะน้าปลอดสารพิษ คะน้านี่เอามาจากโรงเรียนครับ นี่เลย เดี๋ยวใส่ลงไปมัน เดี๋ยวมันก็ยุบ เหลือไม่เยอะ ผัดกินเองเนี่ยครับ ผัดกินเองมันจะได้เยอะนะครับ ซื้อเขานี่นิดเดียวเอง ไม่แพงด้วย เนื้อหมูเขาก็ทำสำเร็จให้แล้วนะครับ เอาคนคนระบาดนี่ ใส่น้ำปลาหรอบ่
ใส่แล้ว
อ้าวตอนนี้ผักเริ่ม ยุบแล้วนะครับโอ้เต็มกระทะเลย นี่ อันนี้ก็เรียกว่าเชฟกระทะห้างไม่ใช่เนาะ เอาเชฟกระทะเก่าเนาะ <laughs> กระทะของแถมต้องเป็นสีละพี่น้องเลย แต่กระทะใหม่มันสีขาวอยู่ตลอดเลย แต่ว่ามันก็จังสีละโอ้ได้หลายแห้งมันตัว คนให้มันเข้ากัน บ่ต้องเติมน้ำอีกหรอกน้ำหลายละ ให้มันเข้มข้นมันจะ แซ่บเอาผัดไปเรื่อยนะครับให้มันสุกก่อน ให้ผักสดสุกดีๆก่อน อ้าวผักได้หลายไปใส่เบิดระบาดนี่เห็นบ่มีแต่ตอนเอาโลดบาดที่นี่ <laughs> เริ่มสุกแล้วพี่น้องเอ้ยหอมหอมครับ แซ่บๆครับมื้อนี้เมนูพิเศษครับ ผัดคะน้าหมูชิ้นครับ บ่ได้กินแต่ บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อเลยครับส่วนใหญ่มีแต่ซื้อเขา ซื้อสำเร็จมากินเลยนะ มื้อนี้ว่างนะครับก็เลย เฮ็ดกินเองเบิ่งนะครับ ตอนหมูกับตอนบักใหญ่เลยเพราะว่าเขาเฮ็ดสำเร็จมา สำเร็จเลยนะครับใหญ่นะมันยังแซ่บครับพี่น้องเอ้ย ให้ก็ราดหน้าพุ่นเด้นี่ เอาชิมเบิ่งบัดที่นี่ อื้อหือ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่เลย
ขาดอะไรไหม เติมอะไรไหม
เอาน้ำปลาจักหน่อยก็ได้ให้มันนัวจักหน่อย
จืด
หวานแน่เลยบาดเนี่ย แต่ว่ามันก็แซ่บแล้วล่ะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยเอ้าพอให้มันนัวจักหน่อย มันบ่เผ็ดปานใดเนาะใส่บักพริกหน่อยโพด เอ้าเริ่มน้ำเริ่มหลายแล้วครับพี่น้องเอ้า น่าสิใส่ได้แล้วมั้งนี่เดี๋ยวให้ลำมัน สุกจักหน่อยก่อน
ใส่พริก6 เม็ดเองไม่เผ็ดหรอ
ใส่หน่อยพวก เอา
บ่พริกบ่เผ็ด
โอเค รอสักครู่หนึ่งให้ ก้านมัน สุกก่อนนะครับเอาพบกันเพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม